Hello from the other side <laughs> สวัสดีครับ อ่า เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้จำได้เปล่า เราเปิดได้ตัวอะไร โอเค เราได้มาแล้วนะครับ อัศวินหัวกะโหลก หรือภาษาอังกฤษว่า Skull Knight นั่นเองนะครับ ใครแอนมาวะ อืม โจรสลัด เดี๋ยวนะ โอเค ซึ่ง Skull Knight นะครับ สกู สกู ช่างมันเถอะ ตัวนี้เป็นตัวแรกของผมนะครับ เราเปิดซิงกันเลยทีเดียวนะ เรามาดูว่า จะได้ skill อะไรมา ขอเป็นอะไรดีวะ อยากที่จริง อืม อยากใส่ดูดเลือดนะ มันดูถึกดี แต่ว่าใส่ stun น่าจะดีกว่า ไม่ได้อะไรสักอย่าง ทับไหน ทับสาม โอเคได้อยู่ มาเรามาอัปเดตกันเลยนะครับ อัปเดตทุย อัปเกรด สักขั้นหกถึงปะอ่ะ ขั้นสี่เองเหรอ เลเวลอะ นี่ เลเวล up up ดาวก็จะหมด up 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 เอ่อ ซึ่งการอัพนะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะ เราก็กดอะไรที่มันมากๆไปก่อน แล้วก็กดหนังสือพันนะครับ จะได้ไม่เปลืองมากนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเวลร้อยยี่แล้วนะครับ ดาวเราก็หมด ดาวหมดทำไง นี่เลย รู้สึกคลิปนี้จะเคยบอกไปแล้วเปล่า ไม่รู้นะ ก็ดาวนี้ต้องการคือ แสน แสน แสนสี่นะฮะ ก็อุ๊ย เยอะเยอะเยอะ แสนสี่ แสนแปด เฮ้ย ไม่ใช่แสน สองแสน สองแสนสี่ โอเค แล้วก็อีกแปดร้อยนะครับ <laughs> ขาดอีกหนึ่ง โอเค นี่ คือซึ่งเราจะได้เวลมาสักร้อยหกนี่แหละนะฮะ อัศวินหัวกะโหลกจุติแล้ว ไหนวะ <laughs> หาย นี่ไง สปริง อัพ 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 อืม รู้สึกช่วงนี้จะต้องใช้เยอะนะครับ โอเค เฮ้ย ดีเปล่าวะ ดีแหละอะ ก็ขาดอีกสองล้านนะฮะ สองล้านหาได้ หาได้จากไหนบ้าง ปนสิครับ รออะไร สองล้าน ตัวนี้ สี่แสน เอ่อ เดี๋ยวเราเอาหัวกะโหลกลงมาด้วยดีกว่า <laughs> เอาออก เอาตัวไหนออกดี เอาตัวนี้ออกนะฮะ แล้วก็เอากะโหลกลง โห นี่ เอ้ย แล้วก็หินเขียว จ้างฮีโร่ ฮีโร่ ใช่ฮีโร่นะครับ สัก อ่ะ หมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเอามายังไงเราก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผม ให้เหลือศูนย์ไปเลย ได้ถึงไหนเนี่ย ขั้นไหนวะ หกเจ็ดถึงแปดเปล่า ไม่ถึงนะฮะ งั้นไม่ถึงเราก็กดออกครับ ไม่ต้องซีเรียส เจ็ด อันนี้เกิน สองสาม โอเค ขั้นเจ็ด ฟิง มาครับ บุกเลย สองล้าน สองล้าน หาตังค์ก่อน สองล้าน ไม่ไหว เฮ้ย บ้านนี้ตังค์เยอะว่ะ เอาไงมันดี ใช้ธงไปเลยครับ โอ้ ใครยิงลำแสงเลเซอร์ <laughs> เออว่ะ พูดถึงเรื่องเพจก็ยังไม่รีวิวเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ใครยิงลำแสงเลเซอร์วะ <laughs> น่ารักดี โอ้ย อัศวินหัวกะโหลกเราจั๊ว จั๊วมันเลยครับ จั๊วเพลินเลย พูดถึงมันดูยากเนาะ เวลาทำเพจอะไรมา มันรู้สึกมันมี unit เยอะๆอะ เอื้อ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ สองล้าน ไป let's go ซึ่งผมจะไม่อัพไปเลเวล แปดสิบ ก่อนนะครับ จะอัพดาวไว้เฉยๆ เพราะว่า รู้สึกดาวเราจะขาดแคลนนะครับ ถ้าเราอัพไปเนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูไปแปลงร่างตรงไหนมาวะ เฮ้ย งี้ก็อัพได้ดิ ถูกปะ เออ เกือบ เกือบไม่เข้าไปดูนะ <laughs> นี่ครับ ดาวสี่ล้านนะ ซึ่งรายได้ดาวหลักเราก็จะมาจากหนังสือเนี่ยแหละครับ <laughs> เวลาอัพ skill อัพ เอ้ย ไม่ใช่อัพ skill อัพเลเวลฮีโร่เราก็จะใช้ส่วนนี้แทนนะครับผม ตอนนี้ตัวที่จะแปลงร่างก็คือตัว Phantom King นะครับ อืม เดี๋ยวผม เอ้ย เทปนี้เป็นเทปของ Skull Knight นะครับ โอเค ตั้งไว้นี่แหละ โอเคก็เดี๋ยวจะเอาไปบุกดูนะฮะ เฮ้ย เวลาเรา test เราไปไหนวะ เราไป dungeon ดิใช่ปะ พี่คอด ไม่ไหวหรอก นี่พอ ซึ่ง Skull Knight นี่นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดนะครับ เพราะว่า นี่นี่ตีเร็วตีแรง ตีเร็วตีแรงถึกครบครบเลยครับ แต่ว่าจะแพ้พวก stun แล้วก็พวกลบ buff นะฮะ ตัวนี้กับเจ้าปีศาจนี่ก็สูสีกันนะครับ ถ้าเอามาจัดอันดับว่าใครคือที่หนึ่งนี่ก็คงยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับจังหวะอะไรด้วยนะครับ ดูครับ โป๊ะ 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 one shot one kill กันเลยทีเดียวนะครับ เวลา skill buff ขึ้นนะครับ เป็นตัวที่ ครบครันนะครับผมเอาไว้ใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะฮะ ซึ่ง ก็หายากนิดนึง ดูสิ ทุก ไอ ดี ผมมีแค่ ไอ ดี เดียวเองเนี่ย เอ้ย หรือสอง สองปะเออ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นมันขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะยึดหลักการเดิมนะครับ ไม่ใช้ดาวอัพนะครับผม เอ้ย ไม่ เรียกอะไรวะ ไม่ใช้หินเขียวเพื่อที่จะวิวัฒนาการนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สิ้นเปลือง คือ ไอ ดี ผมเนี่ย มันไม่เหมาะนะฮะ มันไม่ได้รวยหินเขียวอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เก็บไว้อัพ skill ดีกว่านะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ พูดมากไปหน่อยนะครับ บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย